กันบ้างนะฮะต้องบอกว่านักร้องสายฮาคนนี้พี่ก้องห้วยไร่ใช่ไหมฮะที่เรียกได้ว่ามักจะมีโมเมนต์ชวนขำให้กับแฟนๆอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีรวมถึงโซเชียลนี่แหละก็จะมีหลายๆโมเมนต์ให้ได้เห็นกันตลอดนะฮะอย่างล่าสุดเมื่อวันก่อนนะฮะพี่ก้องห้วยไร่นี่แหละมีคิวต้องไปเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดมุกดาหารเจ้าตัวก็เลยได้โพสต์ภาพนะฮะเป็นรูปนี้ที่ใส่ชุดสไปเดอร์แมนนี่แหละพร้อมกับเขียนข้อความแจ้งบอกว่า บัตรเต็มแล้วใครจะมาคืนนี้ที่ตะวันแดงมุกดาหารน่ะไม่ต้องมาครับเล่นไม่สนุกคนเยอะแออัดนักร้องพูดจาหยาบคายร้องเพลงจบบ้างไม่จบบ้างทั้งตัวได้แค่หล่อนอกนั้นโบเบ๋นะฮะเจ้าตัวก็โพสต์มาอย่างนี้
จ้า จากนั้นก็มีแฟนเพลงคนนึงเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะบอกว่า บอกเป็นตาไปเบิงโชว์ดอกไข่แต่ว่านักร้องหน้าใสตาคมดั้งโด่งกะซิไปแย่งจักหน่อย แล้วบอกว่าไม่น่าไปดูโชว์หรอกแต่ดีที่นักร้องหน้าใสตาคมจมูกโด่งก็จะไปดูสักหน่อยนี่แหละ
อ่ะ อ๋อไม่ได้อยากจะไปดูหรอกอย่างเงี้ยเหรอโชว์นี้แต่แค่อยากไปดูนักร้อง
หล่อตาคมไงหน้าใสไงโอ้โห
หลักๆเรียกว่าอวยนักร้องนะฮะ
อวยมาก
งานนี้ก้องห้วยไร่ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับนะฮะบอกว่าเอาเลขบัญชีมาตอนเย็นถ้าไม่มีโต๊ะขึ้นไปนั่งบนเวทีกับผมเลยนะฮะเพราะว่าเขา
<laughs>
อวยนักร้องว่าตาคมหน้าใสจมูกโด่งขนาดนี้นะฮะปรากฏว่าแฟนๆคนนั้นนะฮะก็ส่งเลขบัญชีมาให้นะฮะพร้อมกับ
ถามกลับไปว่า
เขียนเลยนะบอกว่า อีลีนี่แหละ
อีหลีนี่ล่ะ
ว่าวแท้บออย่ามาสุมาตัวกันเด้อ
แล้วก็บอกเลขบัญชีมาเรียบร้อยเลย
อีสานยังไงวะเนี่ยเราพูดเนี่ย
อีหลีนี่ล่ะว่าวแท้บออย่าสุมาตัวกันเด้อ
พูดจริงใช่ไหม
ขอมาก็ได้ให้ขอมาก็จัดให
อย่ามาโกหกกันนะฮะ
้
แล้วเขาก็ให้เลขบัญชีมาด้วยครบด้วยนะ
<laughs>
เลขบัญชีครบบอกเลยธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็บอกเนี่ยขอมาก็จัดให้
แรงมาก
ต้องบอกว่ามันพีคกว่านอกจากก้องจะพูดไม่รู้ว่าตอนแรกทีเล่นทีจริงหรือเปล่าแต่พอแฟนคลับเอาจริงนะฮะบอกว่าส่งเลขบัญชีมาจริงพี่ก้องก็
โอนเลย
พีคกว่าโอนเงินไปให้แฟนคลับนะฮะจำนวน
โอนเลยโอนไวยิ่งกว่า ค่าบัตร
300 บาทนะฮะเป็นค่าเข้าชมนะฮะ
พร้อมโพสต์สลิปการโอนเงินไปให้ด้วยบอกว่าค่าเบียร์ออกเองเด้อ
ค่าบัตรอ่ะฉันออกให้นะ 300 ส่วนค่าเบียร์ออกเองอะไรอย่างนี้ก็น่ารักนะเขาก็มีปฏิสัมพันธ์ดีกับแฟนคลับนะ
ให้ค่าเบียร์ออกเองเด้อ มีแกมหยอก มีปฏิสัมพันธ์ ปฏิปยสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับ
มีปฏิสัมพันธ์ดีมีแบบมีหยอกล้อมีคุยกัน